สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวัน อาทิตย์ฮะที่ ยี่สิบสาม นะฮะเดือนกุมภานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่มีฤกษ์งามยามดีหลายเรื่องนะฮะ เพราะฉะนั้นพอฤกษ์งามยามดีปุ๊บมันจะยาวถูกไหมฮะ แล้วผมก็ต้องมาลุ้นอีกว่าผมจะลืมเลขและสีมงคลหรือซ้ายขวาหรือเปล่าหรือนะฮะโอเคมาลุ้นกันหน่อยนะฮะช่วงนี้งงๆมากเลยนะ โอเคนะครับเรื่องของอ่าฤกษ์นะฮะวันนี้ฤกษ์งานทำสวยทำหล่อครับเผื่อใครจะเข้าร้านเสริมสวยนะฮะตัดผมตัดเล็บครับทำสปานะฮะหรือจะบางคนนัดคุณหมอครับ ทำศัลยกรรมนะฮะหรือจะแก้งานนะครับก็ได้นะฮะหรือบางคนตั้งใจจะทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษก็สามารถหยิบจับขยับขยายทำได้นะครับนี่พอผม นึกถึงนะว่า ช่วงนี้ ถือว่ามีไอเดียนะครับอยากทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนะฮะตัดสินใจตัดออกกำลังกายเพื่อรักษาร่างกายตัวเราตัดสินใจเนี่ยที่จะ ลดน้ำหนักนะครับนะบางทีมีฤกษ์นะครับบางคนเขาแบบ แบบตั้งใจเลยก็ได้บางคนบอกเออตั้งใจเลยก็ได้จะเปลี่ยนทำไมจะไปหาฤกษ์ทำไมบางทีบางคนเขาแบบต้องการแรงบันดาลใจนะฤกษ์ดีๆมีพลังฮึกเหิมดูไหมฮะเออเนี่ยมันก็แทนที่จะ ลดเต็มที่นะฮะ อยากจะลดสักสิบกิโลนะฮะ ถ้าไม่มีฤกษ์ก็อาจจะได้สักสามกิโลสองกิโลแล้วเบื่อนะฮะ แต่มีฤกษ์ก็อาจจะไปได้ไกลหน่อยสักหกกิโลนะครับนะแล้วก็เบื่อนะฮะอ่ะอย่างน้อยไม่ได้หกเนาะอะไรเงี้ยคือมันเป็นแรงบันดาลใจนะครับทำสวยทำหล่อตัดผมตัดเล็บซื้อของมีค่าของมีราคาของสวยงามนะครับ หรือจะแต่งหน้านะฮะเออก็ได้แต่แต่งหน้ามันคงมี กิจกรรมอะไรส่วนตัวเนาะผมไม่แบบ แต่งวันนี้เพราะฤกษ์ดีเดี๋ยวเอาไปใช้ในพรุ่งนี้นะครับคงไม่เนาะต่อมานะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวมีนะ ต่อมานะครับเรื่องที่สองนะฮะเรื่องของ อธิษฐานจิตฮะไหว้พระทำบุญสวดมนต์ขอพร อธิษฐานจิตในสิ่งที่เราแบบต้องการนะฮะคือเราไม่ได้เป็นมนุษย์ขอเพียงแต่ว่าเราขอแรงบันดาลใจนะฮะว่าเออ อยากได้บ้าง <laughs> ก็เรียกแรงบันดาลใจไว้นะก็เรียกว่าเออทำอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษแล้วกันนะฮะ คืออยากอธิษฐานจิตฮะบางทีอยากให้ ลูกแข็งแรงนะฮะเออเพราะฉะนั้นเราทำเต็มที่กับลูกป่วยนะฮะสมมติว่าลูกป่วยคุณพ่อคุณแม่ป่วยนะฮะเพื่อนหรือแฟนไม่สบายอันนี้ฮะคือเราบางทีสัตว์เลี้ยงนะฮะ บางทีเราเต็มเต็มที่นะฮะให้ดูแลทางกายภาพครบแล้วเออมันต้องแบบไปไปไหว้หน่อยก็ดีเนาะเอาวันนี้ฤกษ์ดีก็ขอพรนะฮะเผื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเมตตาอะไรก็ว่านะครับก็เรียกว่าใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วกันเนาะอย่างน้อยสร้างแรงบันดาลใจบางทีคุยเรื่องสำคัญกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่นะครับ ก็เนี่ยก็ได้นะฮะก็นี่ครับประมาณนี้ ดวงเกี่ยวกับเรื่องของ ช่วงนี้นะฮะ บางทีเราตั้งใจทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ ก็สามารถทำได้นะครับนะจังหวะดาวเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มุมดาวพอผมนึกถึงอย่างนะครับเรื่องฤกษ์นะฮะ มีฤกษ์ที่สามนะครับฤกษ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ งานบ้านลดความรักนะฮะอ่าทำอะไรเกี่ยวข้องกับงานนะครับในทุกชิ้นนะเปิดหน้างานหรือว่าจะเปิดร้านออนไลน์นะครับเปลี่ยนราคานะฮะบ้านจัดบ้านใหม่เคลียร์ beginning day หรือจะซื้อบ้านไปหาซื้อบ้าน ไปตัดสินใจนัด โครงการบ้านดูนะฮะหรือจะตั้งราคา ลงประกาศขายบ้านรถหรือตั้งใจจะซื้อนะฮะ งานบ้านรถทั้งหลายนะครับแล้วก็เรื่องความรักนะฮะช่วงนี้จะ พูดคุยเรื่องสำคัญ หรือจะบอกรักจะบอกเลิกจะบอกลา จะบอกการจากอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็โอเคนะฮะประมาณนี้นะโอเคนะครับประมาณนี้แล้วก็มาเรื่องของ เลขและสีมงคลครับมีตรงนี้ฮะเออไม่ไม่ลืมนะฮะ เลขแรกครับที่ใช้ดีพิเศษนะฮะคือเลขแปดนะครับ แปด ห้า สาม สองนะฮะส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าไม่ค่อยใช้คือเลขหกนะครับ สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีแดงนะฮะสีต่อมาคือสีชมพูนะครับสีต่อมาคือสีฟ้านะฮะและสีสุดท้ายคือสีเหลืองครับสีที่ไม่ค่อยใช้กันนะครับในช่วงวันนี้คือสีเทานะฮะแล้วก็ เรียกว่า ซ้ายขวานะครับวันนี้เลือกขวาล่างนะครับ ขวาด้านล่างนะฮะประมาณนี้นะ โอเคนะครับ แล้วก็ครับในช่วงนี้ฮะน่าจะครบไปนะฮะ ในช่วงนี้นะครับดาวต่างๆนะฮะที่โยกย้ายนะครับ จากนี้ไปก็จะขยับอีกทีคือวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะก็จะมีการโยกย้ายของดาวนะครับ คือดาวพุธจะขยับย้ายนะฮะปุ๊บนะครับขยายมา ก็เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวว่ากันนะฮะว่ามีเรื่องอะไรใหม่ๆนะครับแต่ก็ให้รู้ว่า ช่วงนี้นะครับจังหวะดาวหรือว่ามุมดวงชะตาเนี่ย บางที มันจะเริ่มมีข่าว แบบข่าวโคมลอยนะฮะจะเยอะหน่อยไม่ใช่ว่าในบ้านเมืองในสังคมนะบางทีกับบริษัทเรานะครับก็จะเกิดขึ้น คนหลอกลวงนะฮะจะเข้ามามากขึ้นก็ต้องระมัดระวังไปพิเศษเอออย่างนึงเพื่อนเดี๋ยวเตรียมตัวนะอันนี้ขีดเส้นไว้นะครับ ต้องมีแน่ๆนะฮะเรื่องของ อุปกรณ์สื่อสารพังเสียอุปกรณ์ที่อยู่อินเทอร์เน็ตนะฮะระวังไปอยู่ที่ไหนแล้วไปเจอเน็ตล่มนะฮะหรือแอปใหญ่ๆแอปสำคัญนะครับมันล่มนะฮะ แอปฟ้าแอปแดงแอป อะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ยมันจะมีเหตุนะฮะในช่วง จากนี้ไปนะครับมันจะมีเหตุแบบนี้นะครับเกิดขึ้นนะฮะการสื่อสารผิดพลาดนะฮะคือดาวพุธเนี่ยมันโคจรเจอดาวราหูนะครับมันก็ยังหมายถึงเรื่องของการสื่อสารต่างๆมันจะมั่วหมดนะครับ อะไรเงี้ยคือการคุยกันหรือว่าบางทีเราจะเข้าแอปของกดแอปแบงค์นะครับมา เรียกว่า mobile นะฮะ อะไรโอเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ธุรกรรมคนเรียกธุรกรรมดีกว่า ธุรกรรมทางทางธนาคารนะครับ อาจจะมีปัญหานะฮะในช่วงดังกล่าวนี้ เออถ้างั้นผมก็แนะนำเลยนะเดี๋ยวค่อยคุยเป็นเรื่องราวสคริปต์นะ คือจะทำอะไรก่อนยี่สิบเจ็ดก็ดีนะฮะจะยื่นเอกสาร เรื่องสัญญา หรือทำนิติกรรมบางคนอยากจะไป ทำนิติกรรมจะไปถ่ายบัตรประชาชนนะฮะหรือบางทีจะไปทำทะเบียนบ้านใหม่อะไรเงี้ยนะบางทีมันรายละเอียดรายละเอียดเล็กๆนะฮะเกี่ยวกับเอกสารทางส่วนตัวเอกสาร ทาง เกี่ยวกับบ้านที่ดินนะฮะอะไรเงี้ยนะ เนี่ยทำก่อน ยี่สิบเจ็ดจะดีนะฮะ น่าจะทันไหมนะฮะวันจันทร์ยี่สิบสี่นะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดโอ้ไหวเหมือนกันนะนะครับก็รีบเรียบเร่งเพราะว่ามันมีโอกาสพลาดนะฮะไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับหลังยี่สิบเจ็ดนี่ มันจะยุ่งตรงที่ อาจจะเอกสารลืมขอเอกสารเพิ่ม ต้องเอาคนมายืนยันถูกไหมฮะ ธุรกรรมจะมีปัญหาอยู่ๆอ้าวพิมพ์แล้วแบบ ไฟล์ข้อมูลหายนะฮะ เว็บล่มคือเนี่ยครับคือรายละเอียดปลีกย่อยของ ข้อมูล ของการสื่อสารเนี่ยจะเกิดปัญหานะครับ ผมดูว่าเผื่ออาจจะ ก่อนวันสองวันด้วยนะฮะแต่อย่างน้อยก็อายี่สิบเจ็ดเป็นต้นยี่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับ ช่วงนี้มันจะยุ่งยุ่งหลายเรื่องหน่อยนะครับ ความผิดพลาดจะเกิดขึ้นง่าย ฉะนั้นถ้าเรารัดกุมรอบคอบอาจจะดูเล็กๆน้อยๆแต่คนที่ไม่รู้นะฮะคือโรงงานเราลูกน้องเรานะฮะจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวเตรียมตัวครับมันจะมีการงานที่หลุดตกหล่นผิดพลาดหรือว่าบางอย่างมันทำแล้วมันไม่เป็นไปตามนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ นั้นเพื่อนๆเตรียมการได้เลยฮะว่าสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปปัญหาคือการสื่อสาร หรือคนหลอกลวงคนนินทาโอ้โหเพื่อนๆเดี๋ยวเตรียมนะฮะใครที่เป็นเรานึกส่วนตัวนะคนรอบตัวเรา ใครที่เป็นขาเมาส์นะฮะ ใครที่ ชอบพูดจุกจิกหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่แบบไม่ค่อยถูกชะตากันเพราะว่าพูดมาก หรือพูดมากไม่ค่อยดีนะฮะ ช่วงนี้เขาจะ top form นะฮะก็คือ เขาจะบางทีจิกกัดแขวะแซะนะครับปั่นอะไรเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะฮะ เราเลี่ยงคนที่ ระวังคนที่ปากไม่ค่อยดีนะครับอืม หรือคนแบบประเภทแบบขี้ฉาเลยไหมฮะเพื่อนรีบถอยนะอย่าอยู่ใกล้ครับเพราะเขาจะ ออกอาการเป็นเหมือนกับมนุษย์หมาป่าเจอดวงจันทร์นะฮะ เพราะฉะนั้นมนุษย์หมาป่าดวงจันทร์นี่จะคนก็จะกลายร่างหมาป่าก็จะกัดไว้ทั่วนะครับฉะนั้น ใครที่มีศัตรูที่ทำงานใครที่มีเพื่อนร่วมงานที่โอ้โหพูดมากนะฮะหรือ ปากแจ๋วนะฮะเนี่ยช่วงนี้ครับเขาจะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่านะฮะไล่กัดก็ไปทั่วครับ เนี่ยแหละต้องระวังนะฮะตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะมนุษย์หมาป่าจะออกมานะฮะอาละวาดเต็มทั่วบ้านทั่วเมืองนะฮะคนจะปากดีปากแจ๋วปากจัดกันเยอะขึ้นนะครับ โอเคนะฮะ ก็จริงๆมันก็เป็น เรื่องที่เราก็ต้องระวังตามปกติอยู่นะส่วนใครที่เออฉันเนี่ย ปากก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะก็ต้องสงบอารมณ์นะฮะอ่าเราต้องไม่กลายร่างนะครับโอเคฮะประมาณนี้ครับก็เล่าให้ฟังโอ้ มีราศีใดที่เสน่ห์แรงนะครับที่สุดในปีนี้นะเออเสน่ห์แรงมากๆนะฮะ คือเป็นราศีที่ มีคนชอบมีราศีที่มีความผูกพันกับใครได้ง่ายนะครับเขาเขาว่าความผูกพันกับใครได้ง่ายคือไม่ใช่ ว่าเราไปคุยหรือก็รู้จักใครได้ง่ายครับเพียงแต่ว่า มันสามารถที่จะ ใช้เสน่ห์ในการคุยกับลูกค้าเจรจาแล้ว เขาตอบรับได้ง่ายนะฮะแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักบางทีเรารักเดียวใจเดียวก็จบนะครับเพียงแต่ว่ามันมักจะมีคนมาชอบนะฮะใน กลุ่มราศีนี้นะครับในปีนี้เป็นพิเศษนะฮะฮอตแหละนะโอเคครับก็ประมาณนี้ครับก็จบฮะขอบคุณนะฮะ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในทุกๆวันนะครับหรือว่าตามสะดวกนะฮะส่วนแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาเป็น member นะครับขอบคุณที่ support ช่องนะครับโชคดีนะครับ ดูดวงสิบสองราศีครับ ราศีมังกรครับกุมมีนให้เรื่องที่มังกรนะครับวันนี้กิจกรรมภารกิจต่างๆครับเป็นวันที่ดวงเด่นเรื่องการทำหลายๆเรื่องในเวลาเดียวกันนะครับจะทำงานจะเคลียร์งานจะเดินทางจะแก้ปัญหาจะซื้อของจะนัดเพื่อนหรือจะมีธุระนะครับอะไรก็ตามทำงานหลายๆอย่างนะครับได้ในช่วงวันเดียวกันนี้นะฮะจังหวะดาวการคุยเจรจาต่อรองเด่นการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญได้การจัดการเรื่องยากๆง่ายนะครับหรือมีเรื่องที่เราต้องการนะฮะหรือว่ามีภารกิจอะไรก็ตามทำก็มีความคืบหน้าเป็นอย่างดีนะครับดวงเด่นอีกอย่างคือการพูดคุยนะฮะเรื่องสำคัญเผื่อว่ามีเรื่องอะไรต้องคุยกับคนใกล้ตัวคนรอบตัวหรือใครก็ตามเนี่ยก็เรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับหรือว่าผลลัพธ์ออกมาดีนะครับจนนี้ดาววาจาเด่น พูดคุยช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาเรื่องยากๆหรือว่าทำเรื่องที่เราต้องการนะครับได้อย่างที่เราต้องการครบทุกอย่างเลยนะครับวันนี้ถือเป็นวันที่ดีนะฮะ อุปสรรคต่างๆจะเคลียร์และแก้ปัญหาได้นะครับ ดูเรื่องความรักนะครับคนที่โสดนะฮะช่วงนี้ดาวมัน เด่นนะฮะเรื่องของคนที่ชอบหรือคุย มันก็จะสนิทกันไวนะฮะหรืออย่างน้อยมันก็มีเรื่องดีๆที่คุยกันและสบายใจนะฮะส่วนคนที่ไม่คุยแฟนดาวความรักในช่วงนี้ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบาย หรือช่วงนี้ต่างยุ่งยุ่งยุ่งภารกิจของตัวเองนะครับแล้วก็มันมีเรื่องจะเรียกว่าไม่ได้อย่างใจขุ่นเคืองเล็กๆนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะข้อดีนะครับในช่วงนี้เรื่องความรักคือถ้า คุยกันหรือมีกิจกรรมอะไรด้วยกันนะฮะหรือว่ามีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะฮะมันก็จะมีสัญญาณที่ที่ดีนะครับเกิดขึ้นนะฮะฉะนั้นก็เหมาะกับการ มีกิจกรรมไปไหนทำเรื่องอะไรก็ตามด้วยกันนะฮะพยายาม วันนี้ตัวติดติดกันได้พอได้อยู่นะครับต่อมาเรื่องของเงินทองนะฮะระยะนี้สิ่งที่ต้องระวังคือค่าใช้จ่ายฉับพลันค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงนะครับค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นไอ้พวกนี้เข้ามาแล้วก็ดวงเกี่ยวกับการเจรจาเด่นว่าไปครับช่วงนี้ถ้าจะคุยเรื่องผลประโยชน์ต่างๆก็ถือว่าน่าพอใจนะครับดวงเกี่ยวกับผลประโยชน์ถือว่าคุยหรือทำกิจกรรมต่างๆแล้วประสบความสำเร็จไปอย่างดีนะครับเรื่องผลประโยชน์ต่างๆทีนี้มีดวงอย่างนะฮะในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอที่ในวัยซอครับกรดไหลย้อนร้อนในครับแล้วก็มีการจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะครับฉะนั้น safe safe ร่างกายนี่ฮะท่านได้มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง วันนี้เป็นวันที่เด่นนะฮะทำกิจกรรมเรื่องสำคัญไปไหนด้วยกันหรือจะช่วยเหลือกันและกันถือว่าดวงเสริมนะฮะหรือว่าเราสามารถช่วยเหลือบางอย่างก็ได้นะครับโอเคฮะต่อมาครับชาวราศี กุมนะฮะ วันนี้ดวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะครับโดดเด่น เผื่อว่าตั้งใจไปไหนทำเรื่องสำคัญอะไรก็ตามก็เริ่มมีความคืบหน้านะฮะ จริงๆหนึ่งในราศีที่ช่วงเดือนนี้นะฮะ สุขภาพร่างกายนะครับไม่ค่อยดีหรือป่วยง่ายนะฮะคือกุมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ ป่วยไม่สบายอยู่นะฮะก็ให้รู้ว่า มันจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นนะครับมันค่อยๆดีขึ้นนะแต่อย่างน้อยเราอาจจะผ่านการป่วยมาก่อนนะแต่บางคนเนี่ยเพิ่งเริ่มป่วยนะฮะแต่ก็จะใช้เวลาหน่อยครับในการแก้รักษานะฮะ แล้วก็นะครับในช่วงนี้ถ้าห่วงก็คือร่างกายนะถ้าดูโดยโดยรวมนะครับแต่ถ้าภารกิจอื่นๆถ้าใครที่ไม่ได้ป่วยไม่สบายนะฮะโอเคทำภารกิจต่างๆได้ตามที่เราต้องการนะครับผลงานถือว่าพอใจนะครับ มีดวงโชคฟุกๆหรือว่ามีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการได้ข่าวดีในสิ่งที่เราทำ อุปสรรคต่างๆเคลียร์แก้ปัญหาได้การจัดการงานเชิงรุกสำเร็จ มีเรื่องต้องเจรจาต่อรองเรื่องสำคัญก็มีความคืบหน้าการทำเรื่องยากจะง่ายนะครับเพราะวันนี้โดยรวมก็ถือว่าเป็นวันที่ดีในการทำเรื่องยากๆเรื่องง่ายๆหรือเรื่องสำคัญสำคัญ ถ้าไม่ได้ป่วยไม่สบายนะฮะต่อมาเรื่องของเงินทองครับช่วงนี้ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายฉับพลันค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นนะฮะช่วงนี้จะมีเข้ามาค่าใช้จ่าย ปุบปับฉับพลันก็อาจจะเป็น เรื่องเจอของถูกใจหรือซื้อของสำคัญหรือต้องใช้เงินกับใครอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นรายจ่ายฉับพลันที่เราไม่ได้เตรียมการไว้แต่ดีที่มันก็ยังพอหมุนได้นะครับ ช่วงดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การเงินอีกอย่างถ้าใครค้าขายวันนี้ขายดีฮะมีกำไรพิเศษนะครับมีโอกาสมีโชคลาภอย่างที่บอกนะฮะหรืออุปสรรคที่เคลียร์หรือที่กำลังแก้เนี่ยก็แก้ปัญหาได้นะครับ ดูเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับคนที่โสดวันนี้วันดีฮะโสดคุยกับใครคนรู้สึกดีนะฮะสามารถคุยใกล้ชิดสนิทหรือว่ามีโอกาสทำกิจกรรมอะไรด้วยกันนะฮะถ้าใครที่แบบโสดอยู่แล้วคุยกับใครนะฮะมีโอกาสที่จะสนิทกันมากกว่าเดิมเยอะเลย ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วดาวความรักช่วงที่เด่นนะฮะเด่น พึ่งพาอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาหรือทำกิจกรรมอะไรด้วยกันนะฮะก็ประสบผลสำเร็จไปอย่างดีครับช่วงดาวมันเด่นนะครับฉะนั้นคิดอ่านพูดทำอะไรก็ตามทำไปนะครับตามสะดวกเราได้เลยนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายที่บอกครับมีดวงป่วยครับไม่สบาย อาจจะเป็นโรคประจำตัวหรือติดเชื้อง่ายหรือว่าเจอ โรคภัยไข้เจ็บรอบตัวนะฮะทำให้ป่วยนะครับมันบรรยากาศรอบตัวหรืออากาศรอบตัวทำให้ป่วยได้นะครับ แล้วก็ท่านนี้วัยสวก็คล้ายๆกันนะฮะอากาศรอบตัวหรือว่าป่วยไม่สบายเนื่องจาก การเข้าสังคมนะครับหรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคที่มาแบบฉับพลันฮะอยู่ๆก็ป่วยปึ๊ดเลยนะฮะมันจะไม่ค่อยๆป่วยด้วยมันก็รับเชื้อแรงๆมาโดยตรงอะอยู่ก็ โหน้ำมูกน้ำตาไหลนะฮะอะไรก็ว่าไปนะฮะเนี่ยระวังด้วยนะครับถ้านี่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้วันดีนะฮะวันนี้เอออย่างน้อยเขาก็เป็นกำลังใจหรืออย่างน้อยเขาก็ มีอยู่ใกล้ๆแล้วก็ทำให้เรามีพลังนะครับก็ถือโอเคนะฮะ ต่อมาครับชาวราศี มีนนะฮะ ดวงวันนี้นะฮะมีกิจกรรม เรื่องสำคัญนะฮะอาจจะต้องเดินทางหรือมีการนัดหมายนะฮะคือมันมี การนัดหมายหรือว่าวางแผนบางสิ่งบางอย่างส่วนตัวของเราไว้แล้วนะครับแล้วก็สามารถทำในเรื่องต่างๆได้ด้วยดีนะฮะผลงานต่างๆที่ว่าน่าพอใจการทำกิจกรรมเรื่องสำคัญสำคัญก็ประสบ ผลสำเร็จไปอย่างดีนะครับโดยรวมมาถือว่าวันนี้วันที่ ค่อนข้างจะมีเรื่องดีๆมีข่าวดีๆฮะสัญญาณบวก ในในเรื่องต่างๆนะครับในช่วง สองสาม วันนี้นะครับ มีข่าวคราวที่เออน่าพอใจเกิดขึ้นนะฮะอย่างน้อยให้รู้ว่าเดี๋ยวสัปดาห์ที่ถึงเนี่ยฮะเป็นสัปดาห์ที่ดวงมีภารกิจเสริมเพิ่มแล้วก็งานแทรกด้วยนะครับเดี๋ยววันที่หลังที่สิบเจ็ด ดาวพุธย้ายเนี่ยโอ้โหมันจะเติม เรื่องราวดีๆให้กับเรานะฮะเพิ่มเติมเข้ามานะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันค่อยคุยกันแต่ให้รู้ว่าดาวย้ายอีกรอบนี้นะก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามานะครับหลังยี่สิบเจ็ดนะฮะโอเคครับวันนี้นะครับเรื่องของการเงินครับระยะนี้ให้ระวังค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวนะฮะมันมีค่าใช้จ่ายเสริมเพิ่มเข้ามาในส่วนนี้ต้องระวังส่วนคนที่เรื่องความรักนะครับคนที่โสดอยู่นะฮะ ช่วงนี้ดวงเด่นนะฮะใครที่โสดช่วงนี้ถ้าจะไปไหนทำกิจกรรมอะไรก็ตามครับก็สามารถทำได้นะครับหรือว่าไปได้นะฮะหรือบางทีอยากจะคุยอยากจะชวนไปเที่ยว อะไรก็ตามก็ง่ายคือพยายามใกล้ชิดขึ้นฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักเด่นฮะช่วงนี้มีกิจกรรมความใกล้ชิดมีความสนิทชิดเชื้อหรือมีเรื่องดีๆนะฮะระหว่างกันเป็นพิเศษนะครับคนที่มีคู่แฟนโอกาสไปไหนมาไหนทำ เรื่องอะไรนะฮะเออก็ถือว่าดวงมาเสริมกันเลยนะครับก็ทำให้เอออย่างน้อยแล้วก็ มีเรื่องดีๆมีความสุขนะครับบางคนอาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าเออยังผูกความผูกพันหรือมีอะไรก็พอจะพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือปรึกษาหารือกันได้นะครับ สุขภาพร่างกายนะครับระยะนี้ระวัง จุกเสียดท้อง ระวังท้องผูกท้องเสียนะครับอาหารเลือกอาหารดีๆครับร้านที่โอเคนะครับอย่างน้อยจะได้ save ร่างกาย ส่วนคนที่ มีวัยสวนะครับช่วงนี้โรคประจำตัวนะฮะความดันไมเกรนนะครับระวังใครที่เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ช่วงนี้จะมีเรื่องของการ เรียกว่าถ่ายเบานะครับมีปัญหาต้อง save save ร่างกายนะครับ ต่อมาท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงโอเคครับวันนี้เป็นวันที่มีเรื่องดีๆให้เราได้ชื่นใจอย่างน้อยมีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันก็อาจจะดื้อๆเถียงๆหรือว่ากวนประสาทอยู่บ้างคือเรื่องทั่วไป แล้วก็ดาวเกี่ยวกับการคาดหวังให้ทำอะไรก็ตามโอเคก็ยังได้อย่างที่เราต้องการอยู่นะครับโอเคนะฮะ ต่อมาครับ ชาวราศีมังกรนะฮะ เสน่ห์นะฮะเรื่องของมังกรนะครับเสื้อผ้าวันนี้ดูเรียบง่ายนะฮะ ใบหน้านะครับวันนี้แต่งหน้าเดาดูสบายๆนะฮะดูสดใสเกินนะฮะกิจกรรมครับวันนี้เป็นวันที่ดวงทำได้หลากหลายอย่างนะครับเพียงแต่ว่าข้อหนึ่ง อาจจะต้องเจอนะฮะคือปัญหาแฟนป่วยไม่สบายหรือแฟนมีเรื่องงองแงหรือแฟนมีปัญหาเรื่องส่วนตัวอะไรเล็กน้อยนะครับแต่โดยรวมภารกิจอื่นนะดี การแก้ปัญหาการเจรจาการหมุนเงินการจัดการเรื่องต่างๆช่วงนี้เรื่องยุ่งๆจะแก้ปัญหาได้ไวนะครับมันอาจจะไม่ใช่แบบ วันที่ดีคือวันที่ราบรื่นวันที่ดีคือวันที่เราเจออะไรแล้วเราได้รับได้แล้วก็ ต่อสู้กับสิ่งที่มันเป็นปัญหานะครับได้ด้วยดีประมาณนี้มากกว่านะครับโอเคนะฮะวันนี้ทำอะไรตามทำตามสะดวกเราไปนะครับ ระวังการอยู่ไม่ค่อยติดที่อยู่ไม่ค่อยติดบ้าน เผื่อวันหยุดกะทำนู่นทำนี่ก็กลายเป็นว่าต้องมีกิจกรรมอื่นๆเส้นกันนะครับแต่ก็ทำได้ดีนะฮะ ต่อมาครับชาวราศีกุมครับเสน่ห์เสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีสดใส ใบหน้าสดใสนะฮะ แล้วก็เปิดหน้าผากร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมนะฮะหลักๆเลยวันนี้ทำอะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะอย่ารีอย่ารีบร้อนทำไปเรื่อยๆนะฮะถ้ามีภารกิจอะไรก็ทำไป วันนี้จะมีเหตุเรื่องของสุขภาพร่างกายครับผมก็จะห่วงหลายราศีเลยครับในช่วงนี้ป่วย หนึ่งในราศีที่ไม่ค่อยสบายหรือสบายตัวช่วงนี้คือราศีกุมครับก็ save save ร่างกายด้วยนะฮะแล้วก็การเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จการพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญมีความคืบหน้าการทำเรื่องยากๆจะง่ายอะไรที่เราทำหรือว่าตั้งใจนะครับ วันนี้มันสำเร็จนะฮะเพียงแต่ว่าใช้เวลาหรือจะช้านิดนึงนะครับ แล้วก็ระวังคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดอันนี้ต้องระวังแล้วก็ เรื่องของ สุขภาพร่างกายตัวเราหรือคนใกล้ชิดก็ตัวป่วยก็ไม่สบายนะครับดูร่างกายจริงๆนะใครที่ร่างกายวันนี้ไม่ป่วยโอเคถือว่ามีบุญมากเลยนะฮะ ต่อมาคนราศีมีนครับ เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้ก็เน้นสีสดใสฮะ หน้าตาใบหน้านะครับร่างกายกลิ่นหอมนะฮะ ใบหน้าเปิดก็คือให้ดูสว่างสดใสดูเป็นธรรมชาตินะครับกิจกรรมภารกิจ วันนี้ดวงไปเรื่องหาได้มีเรื่องประจำที่ต้องทำหรือมีโปรแกรมอ่าโปรแกรมส่วนตัวอยู่แล้วนะครับก็สามารถทำได้ดีมีเกณฑ์การเดินทางระยะสั้น จังหวะดาวมีงานแทรกงานด่วนเข้ามาหรือภารกิจเสริมเสริมเพิ่มเพิ่มเข้ามาแล้วเราก็ทำได้ดีวันนี้ระวังนะครับปัญหานิดนึง อาจจะมีเรื่องที่ต้องคุยต้องเคลียร์ต้องแก้หรือขอความช่วยเหลือหรืออาจจะต้องช่วยเหลือแฟนอะไรเงี้ยหรือให้แฟนช่วยเหลืออะไรก็ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ถ้าต้องเตือนก็คือระวังเรื่องความรัก อาจจะมีเหตุให้เรากังวลห่วงเล็กน้อยนะครับแต่โดยรวม ภารกิจต่างๆวันนี้ถือว่าน่าพอใจนะครับโอเคครับจบครับขอบคุณที่ติดตามนะฮะที่ได้ฟังคือก็นอนหลับมีความสุขนะครับ สิ่งดีๆจงบังเกิดแก่ทุกท่านครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ